สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะอ่าทำบายศรีตอนนี้จะประกอบบายศรีนะคะนี่ค่ะดูวิธีการประกอบบายศรีนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ เราจะประกอบเข้าแม่นะคะ ตอนนี้คือแม่นี่คือลูกนะคะ ประกอบก่อนนะคะ แม่หนึ่งก็ประกอบสี่นะคะสี่ทิศสี่ทางนะคะ ภูมิใจนะ วันนี้ทำเสร็จแล้วก็จะไปนับดูนะคะว่าได้ได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะไปนับดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้กี่อันนะคะ เป็นความภูมิใจของเรานะคะ ที่เราทำได้เยอะนะคะ ถ้าเราทำได้เยอะเราก็ภูมิใจนะคะก่อนอื่นเราก็จะวัดก่อนนะคะ วัดก่อน เออวัดก่อนโอเค เดี๋ยวทำให้มันกรุบๆกันก่อนโอเคนี่นะคะ วัดขนาดก่อนนะคะ เพื่อจะเอาใส่ก็จะให้มันพอดีกัน ถ้าเราไม่วัดขนาดมันก็จะไม่เท่ากันนะคะ
เดี๋ยวไปซื้อให้นะสายยางพวกนี้ปิดร้านก่อนอืม
อ่าเรียบร้อย
ต้องได้ข้าวยัง
หยิบเอาของใครของมัน
เอาลุงพลอย
อืม
โอ้ยวันนี้สบายแล้ว
ไม่ได้เป็นตอง
แม่ออฟจะมาทำ
ได้ข้าวยัง
กับข้าวเองเข้าไปสั่งไก่เอ่อไป
Thank you
จักบาท
ตลาดแล้ว
Thank you
เบิกบ่หรือเอา หรือ
ไม่
หนูหนูจ่าย
แม่เสีย
ไม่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 
จักบาท เอาเลยยี่สิบบาทสี่สิบบาท อย่างละยี่สิบหรืออย่างละยี่สิบห้า
ไม่รู้สิทำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เถอะไปจิตไปทำเถอะ
เอาเอาเอา
ข้าวตอก
อะไร
ทำเลย
มะพร้าวอะไร
อะไร
ทำเลย
สองร้อย
เอา
เธอไปทำเลย
สอง
เย่เอา
ไม่เอา
โอ้อย่างนี้เราใคร
ไม่เอาก็คือไม่เอาเจ๊ไม่เอา
ฮะ
ก็จะผ่านได้ไงวะเนี่ย
เจ๊ใจดี
เอาไหม
แค่เสียสละเวลาไปก็โอเคแล้ว
มันเป็นอะไร
ยี่สิบห้าบาท
ตองตองในถุงแล้วก็ตอง
เอาสองอันห้าสิบ
แล้วก็มัด
ไม่
ตอกแล้วก็
เอา
ไป
มะพร้าว
สี่สิบ
ทำเธอเธอนั้นไปทำเลย
โอ้ตอกถูกใจถูกใจ
ขอให้เธอทำแค่นั้นแหละ
อะไรนะ
มันไม่มีปัญหา
กะกาสองนะ
ขอให้เธอทำ
ทำอยู่มันเกะกะ
ตองตัวนี้แถมตองตัวนั้นเสีย
ขอให้เธอทำ
แต่ผ้ามันปลิวหนี
เงิน
ตัวนี้
ไปหมด
มะพร้าวเสียเงิน
แถม
ตอกก็เสียเงิน
ผ้ามันปลิว
แล้วก็ไปซื้อค่อยค่อยไปซื้อไอ้นั่นน่ะ
ถูกมากป้าไทยบ้านเยอะเลย
ค่อยจะซื้อแฟบอยู่
เอ้ย
เยอะเลย
แฟบล้างห้องน้ำมันไม่มี
อันนี้ก็แมนได้นี่มัดนี้ก็แมน
ป้าไทยบ้าน
ตอนนี้เอาแฟบมา
อะไรนะ
เขาว่าน่ะร้อยหนึ่งแต่ทุกค่อยบอกว่าสงสารเขาค่ารถค่าน้ำมันอะไรเขาเขาให้เยอะก็เลยเอาสองร้อยให้เขาซะ
จากบ้าน
ยังไอ้สองร้อย
ทั้งมะพร้าวด้วยทั้งตอกด้วย ดูสิเขาเอาให้เยอะมากเลย ทั้งมะพร้าวทั้งตอกก็เลยให้เขาสองร้อย
ว่าไทยบ้านจะไปว่าอะไรเนาะ
เออ เพราะว่าเขาก็เขาบอกเขาไม่เคยขายแต่เขาเออ
ให้เขาไป
ก็เอาเอาไปสองร้อยเลย เข้ามาส่ง มีดอกมีอะไรด้วย
ทีนี้เอาเอาไปป่นให้ลุงกินเดี๋ยวซื้อมาให้
วันนี้ลุงมีแม่ออฟจะมาทำให้กิน
เดี๋ยวเอานี้เอาไว้ก่อน
ต้มไก่บ้าน เพราะว่าบอสนาทีบอกว่าอยากกินต้มไก่บ้าน
ป้าป้านี่เขากินต้มไก่บ้านซะก่อนจังเมื่อเนาะ
เห็นเขาซื้อปลาเนี่ย
เขาก็ไปตลาดแล้ว
เขากินข้าวซะก่อนจังเมื่อเนาะ
เขาซื้อปลาหนูเจอเขาแล้ว
ไม่มีปัญหาเขาจะไปรดน้ำใช่ไหมเขาจะไปเร่งไม่ได้อยู่
เออ
ไม่ได้
เขาก็ไม่รู้แล้ว
ให้ไวนะ
อย่าเบ้า
เขาบอกค่อยไป
อย่าเบ้ากับ FC โดนมาที
ไปถามเขาเมื่อกี้นี่เขาบอกว่าอยากกินต้มไก่บ้านแม่ออฟก็เลยไปตลาด
ให้ไวเด้อเขาจะลดทางหลัง เขายังไม่ได้ลดเลยนี่ อุทธรณ์ให้เจ้าได้นี่
เดี๋ยวค่อยเอานี่ไปเก็บก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยเอารถมา
ค่อยอุทธรณ์ให้เจ้า
เอารถมาไปไหนอีก
ก็รถมาลากของไปเขียนหิ้วมือมันลอกปวดมือเอาเอากระสอบมาก่อน
คนเยอะไหมที่ตลาด
แยะของกินเยอะแยะ
อืม
เยอะนั่นแหละคงจะไม่ได้ไล่ไม่ออกว่ะ
แหละ
ไอ้แม่นี้ได้ไล่ไม่ออกอยู่บ่
อ้าวเสร็จแล้วนะคะ อุ้ยลืมลืมให้
เป็นยัง
FC ดู
ค่อยไม่ได้ได้แล้วนี่
ลืม FC ให้
เป็นยัง
FC ดูว่าเสร็จแล้วนะคะ
ไม่ได้ผงชูรส
นี่นะคะ ลืมว่าประกอบเสร็จแล้วนะคะนี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ไปใส่ตู้น้ำแข็งไว้นะคะอืมประกอบตัวนี้ต่อ
ก็ไปซื้ออันนี้แปดสิบบาท
โอ้ย
มื้ออื่นเราไปซื้อให้เด้อสายยางฮะ
จ้า
ร้านเขาปิด
จ้า
วันเสาร์
จ้า
โอ้แม่เอาอยู่ใส่ปะ
เขาไปตลาดแล้วไปซื้ออาหาร
ตลาดใด
จากตลาดใดแล้วเขาเขาบอสนาทีเขาไปหากับข้าวก็ไป
เออ
ตลาดพุละ
ตลาดบ้านบ้านม่วงมั้ง
ตลาดพุละมันม่วงพุละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวเปิดโค้งหน่อย
เดี๋ยว
มันไม่ได้สิได้ได้กันนึ่งคนมันไม่ได้ปลาพ่อก็หาบได้เนี่ยไปนึ่งน้อยได้ฉันกันเนี่ยละเฮาไปนึ่ง
อ้าว
ก็ไปเบิ่งครับอ๋อเอามาส่งแล้วว่าแม่นพอจ้าจ้าจ้าเออ
คอยถ่ายคลิปอยู่เด้อ
นะ
อืม
พอ
ต้องนึ่งเยอะหรือนึ่งน้อย ตอนเย็นน่ะ
นึ่งเยอะ
ตอนเย็นคนกินเยอะใช่ไหม
มันไม่ใช่คนน้อยๆ คนเยอะ
ตอนเย็นตอนเช้าคนไม่ค่อยกินใช่ไหม
อืม
ค่อยแช่ข้าว แช่เท่าไหร่นึ่งเท่านั้น
วันนั้นค่อยยังไปตามหาไอ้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 เต๋อก็เอาไปแล้วค่อยนึ่งข้าวแค่สามสิบวันนั้นน่ะ ค่อยก็เลยได้วิ่งไปหาเอามา มันลุงมากินแล้วก็ลุงพันลุงอะไรมามันก็ไม่
อืม
เพื่อนลุงเพื่อน
พอกิน
อืม
ลุงก็มากินใช่ไหม
อืมวันนี้ก็จ่าเอ็มจ่าอาร์มีอะไรเยอะเด้
อืม
ไม่ใช่น้อยๆค่อยก็กลัวไม่พอกิน
ใช่ อาหารดีด้วย แม่พี แม่พี แม่พีอ๋อไม่ยิน
จ้าครับ
เนี่ยเด้อแล้วก็ยังไปนึ่งก่อน
ทราบ
อืมเราอันนี้เป็นไรสั่งเอง
ว่าแม่ออฟกันละเฮามาเอ็ดกับพอเป่าเธอคนเดียวอะไร
อืม
มะพร้าวมาแบบนี้แล้วค่อยจะเอาอะไรปอกวะเนี่ย
ฟันไง
ใส่
อ้าว เจ้ากระสร้างวะ
เอาก็มีดเยอะแยะ
เจ้าเสเขา
มีดไงนิ้วก็ล็อก
เจ้ากระสร้างวะ
นี่แถวแถว
ใส่ป้ามาท้ายบ้านต้องใส่มะพร้าว
เคยเห็นไหม
ป้าใส่บ้านใส่มะพร้าวแบบนี้บ่ไม่ใช่ใส่มะพร้าวห้าวบ่
ไม่ใช่ไอ้นี่ก็เอามาทำขนมต่างหากโรยหน้าไง
โอ
มะพร้าวคุณซุปแห้งแซ่บ
้
ลูกกี่บาทอืมเขาถ้าขายเป็นลูกเขาลูกกี่บาท
อืม
โลดูสิได้จำปาดงบ่ซื้อผงชูรสมานำหน่อยเด้อขอลืมเมื่อกี้นี่ฮะ
เอา
ผงชูรสเบิร์ด
อีหลังคาไม่ได้ซื้อ
ลืมเฮ้ยครับ
พ่อว่าเราหาได้ได้อยุ่มันไม่เห็น
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เร็วมากเลย เอาไปเก็บถังน้ำแข็งก่อนนะคะ อือหือคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
อือหือ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ